กิจกรรม 7.2 การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศ ผสมน้ำกับน้ำยาล้างจานในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ลงในถ้วย
There was so much happiness that we were still yet to find. I said that you can call me.
จุ่มปากขวดพลาสติกลงในถ้วยเพื่อให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆของน้ำยาล้างจานปิดที่ปากขวด สังเกตลักษณะของฟิล์มที่ปากขวด
Last time that you checked, I was probably so sad and
เทน้ำร้อนใส่ถ้วย โดยให้น้ำร้อนมีระดับความสูงประมาณ 2 เซนติเมตร และวางขวดพลาสติกลงในถ้วย โดยหงายปากขวดขึ้น จากนั้นสังเกตฟิล์มบางที่ปากขวด
What about me?
ทำการทดลองอีกครั้ง แต่เปลี่ยนจากน้ำร้อนเป็นน้ำผสมน้ำแข็งแทน
Forever? What about
เมื่อเทน้ำเย็นใส่ในถ้วย โดยให้น้ำเย็นมีระดับความสูงประมาณ 2 เซนติเมตรแล้ว จากนั้นนำขวดพลาสติกที่เตรียมไว้ลงในถ้วย โดยหงายปากขวดขึ้น จากนั้นสังเกตฟิล์มบางที่ปากขวด
There was so much happiness.
สรุปผลการทดลอง ครั้งที่ 1 เมื่อวางขวดพลาสติกลงในถ้วยที่มีน้ำร้อน แผ่นฟิล์มจะพองตัวขึ้น ครั้งที่ 2 เมื่อวางขวดพลาสติกลงในถ้วยที่มีน้ำเย็น แผ่นฟิล์มจะยุบตัวลง ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศแปรผกผันกัน หรือสรุปได้อีกอย่างหนึ่งว่า ที่ความดันและจำนวนโมลของอากาศคงที่ ปริมาตรของอากาศเพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิของอากาศเพิ่มขึ้น และปริมาตรของอากาศลดลงเมื่ออุณหภูมิของอากาศลดลง กับผมนายกำนันยีบิลัง ชั้นม.5/1 เลขที่ 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ